ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเว็บหาเงินออนไลน์ปลูกกัญชานะครับ สำหรับสมาชิกผู้สมัครใหม่นะครับ สมัครเข้ามานะครับ ก็จะได้รับเงินฟรีไปเลยนะครับ35 บาทนะครับ และเรานะครับสามารถใช้เงินฟรีนี้ไปลงทุนนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่คำว่าสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับเลือกซื้อชาต้นแรกนี้เลยนะครับ สำหรับวิธีการสมัครนะครับ ก็ตามรูปภาพที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูอยู่ณตอนนี้เลยนะครับ สมัครเข้ามาแล้วนะครับ ทางระบบเขาก็จะแจกเครดิตฟรี 35 บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถนำมาลงทุนกัญชาต้นนี้ได้เลยนะครับ กดซื้อเลยนะครับ กดซื้อทันทีเลยนะครับ สำเร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดถอยนะครับ จากนั้นก็ให้เรานะครับ คลิกเข้ามาที่คำว่าฟาร์มนะครับ ตรงกลางล่างสุดนะครับ หลังจากที่เข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ เราก็เห็นว่าเรานะครับมีต้นชา1ต้นแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับทำการหดน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็ตัดหญ้าออกนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ คลิกเข้าไปที่คำว่าเก็บเกี่ยวนะครับ เพื่อรับผลกำไรทุกวันเลยนะครับ ในทุกๆวันนะครับ เราจะต้องเข้ามากดรับนะครับ แล้วก็อย่าลืมหดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้กับชาของตัวเองทุกๆวันด้วยนะครับ สำหรับกัญชาต้นฟรีนี้นะครับ เราจะมีรายได้ต่อวันก็คือวันละ 25 บาทนะครับ และระยะเวลาที่เรามีรายได้นั้นจะอยู่ที่ 3 วันเท่านั้นนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ เล่นได้ 3 วันนะครับ ก็เท่ากับ 75 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าใครอยากลงทุนนะครับ ก็สามารถเลือกลงทุนได้เลยนะครับ ลงทุนขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ 500 บาทนะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆนะครับ ลง 500 บาท เพื่อนๆก็จะมีรายได้ต่อวันก็คือวันละ 25 บาทนะครับและระยะเวลาที่สร้างรายได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 50 วันเลยนะครับ แต่ถ้าว่าเพื่อนๆนะครับ ลงทุน 3,000 บาทนะครับ เพื่อนๆก็จะมีรายได้ต่อวันก็คือ 105 บาทเลยนะครับ และระยะเวลาที่ทำเงินให้เรานะครับ ก็จะอยู่ที่ 60 วันเลยนะครับ ผลกำไรทุกวันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดถอนได้เลยนะครับ เมื่อยอดครบ 100 บาทนะครับ และผลกำไรทุกวันนะครับ เพื่อนๆจะต้องเข้ามากดรับทุกวันเลยนะครับ คลิกเข้ามาที่คำว่าเก็บเกี่ยวนะครับ เพื่อนๆจะต้องเข้ามา และสำหรับชาต้นนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ยอดเงินในการลงทุนอยู่ที่ 8,000 บาทเลยนะครับ และเราก็จะมีรายได้วันละ 236 บาทเลยนะครับ ส่วนระยะเวลาที่ทำเงินให้เรานะครับ ก็จะอยู่ที่ 70 วันเลยนะครับเพื่อนๆ และสำหรับชาต้นสุดท้ายนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ยอดเงินในการลงทุนก็จะอยู่ที่ 20,000 เลยนะครับ เราจะได้รับต่อวันก็คือวันละ 522 บาทนะครับ และระยะเวลาที่ทำเงินให้เรานะครับ ก็จะอยู่ที่ 80 วันเลยนะครับ สำหรับวิธีการเติมเงินและถอนเงินนะครับ เพื่อนๆสามารถเติมถอนด้วยแอปธนาคารได้เลยนะครับ และช่องทางสุดท้ายของการสร้างรายได้ของแพลตฟอร์มนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกเข้าไปที่คำว่าเชิญเพื่อนเลยนะครับ หลังจากที่เข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกคัดลอกลิงก์เชิญของตัวเองเลยนะครับ แล้วก็นำไปแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นเขานะครับ เมื่อเขาสมัครต่อลิงก์เรา เขาเติมเงินเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าส่วนแบ่งนั่นเองนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ สามารถให้คนอื่นเขาสมัครด้วยการสแกน QR code ของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิววิธีการลงทุนให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถแอดไลน์ผมที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย